วันนี้มีคนได้ส่งข้อความมาว่า ใน TikTok แล้วก็ YouTube ไม่เกี่ยว TikTok อย่างเดียว เมื่อเช้าฉันได้อธิษฐานเผื่อพระเจ้าขอพรได้เงิน10 ล้านพอได้อธิษฐานเสร็จ ฉันก็มีเงินในบัญชี10 ล้านเลยค่ะ มันมาได้ไงทุกท่านมันมาได้ไง จะบอกไว้ก่อนนะ มึงตาลายแล้วมึงเห็นว่า10 บาทเข้ามาหรือเปล่า มึงลองไปเช็คดูใหม่ดิ มึงอาจจะเล่นการพนันแล้วเงิน10 ล้านมาก็จริงแต่มึงอ่ะ ต้องใช้หนี้เขา มึงต้องหัดมีสมองบ้าง10 ล้านเข้ามาอาจจะเป็นคนที่เขาโอนมาผิดโอนเข้าบัญชีผิดแล้วก็มึงก็ได้10 ล้านแต่นั่นคือชั่วคราวของมึง ตำรวจกำลังตามตัวมึงอยู่
นะครับ
มึงจะไปเชื่อพระเจ้ามากไม่ได้หรอกพระเจ้าไม่ได้เป็นคนบันดาลทุกสิ่ง มันอยู่ที่บังเอิญนี่แหละมันอยู่ที่กรรมของตัวเองและบุญของตัวเองถ้าเจ้าทำงานเสร็จอ่ะ ก็จะได้เงินแต่10 ล้านนี่มันมาแค่ชั่วคราวมันคือการโอนตังผิดคือบัญชีของคนอื่นเขาโอนมาที่บัญชีคนอื่นที่เขาต้องจ่ายของแล้วเราจะได้เงินนั้นมาสุดท้ายตำรวจมาตามตัวแล้วก็เอาตังคืนเข้าไป ก็คือ ฟุกเฉยๆแต่ได้แป๊บเดียวก็คืนตังเขาคือฟุกสันดานหมา เพื่อเรามึงจะเอาเงินไปใช้เหรอ10 ล้านเอาไปใช้เหรอ มึงเอาเงินไปเล่นหุ้นแล้วให้ได้10 ล้านดีกว่าเอาไปซื้อกองทุนรวมดีกว่ามึงจะได้ตังค์10 ล้าน10 ล้านมาไม่ได้ มีแต่10 บาทที่เข้าบัญชีมึง อะไร
หนึ่ง
มึงอย่าเชื่อพระเจ้ามากเพราะกูไม่เชื่อ กูเชื่อในศาสนาพุทธนั่นคือ พระโพธิสัตว์กูว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ถ้ามึงอยากจะเคารพมึงมาเคารพโพธิสัตว์กับพระพุทธเจ้าดีกว่าแล้วก็พระอรหันต์พระสาวขีณาสพสาวทั้งหลายแล้วก็ แม่ชีพระแล้วก็ใครอีกรู้ไหมก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าจำไว้ นั่นแหละ คน
หนึ่ง
และมีคนถามมาว่า ทำไมขุนมดทำมิกไม่ยอมหาข้อมูลครับ มึงไม่ต้องมาเปลือกไม่ต้องมาเสือก กูเป็นพระโพธิสัตว์ที่ อยู่ในจักรวาลนี้และรู้ทุกสิ่ง กูคือพระเจ้าในศาสนาพุทธ วิวบีบุตรา สาธุการสาธุการสาธุการโอ้ยจะได้บุญนะ 80% มึงได้บุญแล้วแล้วมึงอนุโมทนาบุญอ่ะแล้วมึงไม่อนุโมทนาบุญมึงใจจิตใจเป็นคนเศร้าหมองเป็นคน อาทิฏฐิมานะสูงอีโก้สูงเป็นคนมิจฉาทิฏฐิอ่ะมึงก็จะ ได้บาปมึงไม่ได้บุญหรอก มึงทำบุญแล้วมึงคิดลบมึงจะทำทำไมวะไอ้สัตว์มึงได้บุญน้อยไอ้เหี้ย ทำทำไม เจ้า มึงคิดว่าทุกอย่างมันเป็นจริงไอ้สัตว์